มีระบบสมาชิกแล้วว้าว ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ผม PMZTHUNDER และแต่งจากที่มาลงคลิปเวลานี้นะครับผมตอนนี้ผมตั้งใจลงคลิปประมาณ สิบโมงหรือเก้าโมงนี่แหละนะครับผมโอเค เพราะว่ามันเป็นคลิปมีสาระเป็นคลิปที่โปรโมทช่องกูนะครับผมถ้าเกิดมันเป็นคลิปไร้สาระกูก็ลงบ่ายสามเท่าเดิมโอเค ซึ่งอย่างซึ่งอย่างที่บอกไปว่าช่องเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับผมแล้วผมจะมาเล่าว่าวิธีวิธีเอ่อเรียกว่าอะไรวะ สมาชิกนั้นมีอะไรบ้างนะถ้าสมัครแล้วจะได้อะไรมาบ้างนะครับผมอ่าซึ่งแน่นอนนะผมชื่อช่องเรามันบอกอยู่แล้วว่า PMZTHUNDER Thunder แปลว่าสายฟ้า เพราะฉะนั้นสมาชิกช่องเรามันต้องเป็นคนลมคนชอบสายฟ้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม มาที่ขั้นที่หนึ่งนะของระดับแรกนั่นก็คือ ระดับไฟฟ้าสถิต เออทำไมดูกองแกงจังวะ ในในราคานี้ในราคาเพียงแค่แบบถูกมากนะครับผมในราคา สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับผมสิ่งที่จะได้นั่นก็คือสติกเกอร์ ไม่ดิ อะไรไอ้ป้ายเนี่ยต่อท้ายชื่อนะครับผม คือยิ่งถ้าสมัครไปนานๆเนี่ยแบบแบบทุกๆเดือนสมัครแบบทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยสีมันจะเข้มขึ้นนะผมแบบว่าหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยสีจะยิ่งยิ่งเข้มขึ้นให้รู้ว่าอ๋อโอเคคนนี้เราสมัครมากี่เดือนกี่เดือนแล้วอะไรอย่างงี้นะผมขั้นแรกประมาณนี้สามสิบห้าบาทนะครับผม มาที่ขั้นที่สองนะผมในราคาแปดสิบบาทโอ้โหแปดสิบบาทกูเห็นช่องคนอื่นเนี่ยเขาแบบแปะหลักร้อยแบบหลักแบบร้อยขึ้นหมดเลยนะผมแหมแพงเกินช่องเรานี่แปดสิบบาทเท่านั้นเองนะผมสิ่งสิ่งที่จะได้นั่นก็คือ เหมือนขั้นนี้เหมือนขั้นแรกเหมือนเดิม เหมือนขั้นแรกนะผมมีมีป้ายต่อท้ายชื่อ และสติกเกอร์รูปหน้าผมกลมๆแบบนี้ เป็นอีโมจินะผมสามารถใช้ได้เวลาคอมเมนต์หรือสมมติถ้าผมเริ่ม stream อะถ้าผม stream เป็นนะ คุณเวลาคอมเมนต์เนี่ยคุณมันจะมีคุณสามารถใช้อีโมจิของรูปหน้าผมได้นะครับผมอ่า และมาขั้นสุดท้ายในราคา สองร้อย บาทแพงไหมวะวะ เออค่านี้เมื่อว่าผมควรลดราคาไหมหรือว่าเอาราคานี้เพราะกูเห็นแบบหลายๆช่องเขาก็แบบหลัก สามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย หลักพันหมดเลยไอ้ขั้นสามเนี่ย ผมเลยเอา สองร้อย พอแล้วกันหรือว่ามันแพงไปวะดูกูลดราคาไหมเออแต่ช่างมันนะผม ขั้นนี้นะผมมีชื่อว่าขั้นสายฟ้าฟาดโอ้โหชื่อโคตรเท่สิ่งที่สิ่งที่ได้มานะครับผมนั่นก็คือเหมือนขั้นหนึ่งขั้นสองเป๊ะๆนะผมได้ของขั้นหนึ่งขั้นสองมานะผมแต่ว่าขั้นนี้นะครับผมสิ่งที่ได้มาก็คือเพื่อนๆที่สมัครขั้นนี้จะมีชื่อนะผมแปะอยู่นะผมทั้งต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิปของผมนะผมในกรณีที่เป็นคลิปยาวนะเออคลิปยาวนะผมผมจะแปะไว้ทั้งต้นคลิปและท้ายคลิปเลยนะครับผมและความพิเศษยังไม่หมดนะครับผม เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกระดับสายฟ้าฟาดเวลาส่ง fan art นะครับผมจะได้รับอภิสิทธิ์ในการโชว์ fan art ก่อนเพื่อนเลยนะครับผมอ่าก็คือเวลา fan art ผมตั้งผมตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดมี fan art เยอะพอเนี่ยผมจะเอาแบบอัดคลิป react ทีเดียวเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าคนที่เป็นสมาชิกระดับสายฟ้าฟาดส่ง fan art มาเนี่ย ก็คือจะได้รับอภิสิทธิ์โชว์ fan art ได้ก่อนใครเลยนะครับผมอ่า ก็ถ้าวาดรูปเป็นอะนะ ถ้าวาดแบบส่งมาอะไรก็จะได้รับอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ก็คือโชว์ fan art ก่อนเพื่อนนั่นแหละนะครับผม ก็คือเวลาส่ง fan art ก็บอกด้วยว่าเป็นสมาชิกระดับเอออันนี้ของผมนะ แล้วก็แคปรูปส่งหลักฐานมานะผมจะได้เอามาขึ้นโชว์ได้ถูกนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละ bye